อ้าวสวัสดีครับทุกๆคน วันนี้พาไป test drive วีโก้แชมป์ขึ้นมาแล้วก็ต้องปรับเบาะให้ดี ติดตัวเราจะยาวนะ ต้องนั่งสุดหน่อย วีโก้แชมป์ เครื่อง สองจุดห้า ปี สองพันสิบสาม สิบสามมาสิบสอง นะ
สอง
สิบสองเหรอ
สิบสอง
โอเค เป็นเครื่องยนต์ VN Turbo ตัวนี้ก็บอกว่าเทอร์โบแปรผัน จะทำความเร็วได้ตั้งแต่รอบต่ำ เพราะว่ามันได้รีดอากาศอัดเข้าไปในห้องสูบ ได้มากขึ้น ยิ่งอากาศยิ่งเยอะ การเผาไหม้ยิ่งดี ดันลูกสูบ ส่งผ่านเกียร์เนี่ย เกียร์เนี่ยเกียร์ห้า speed เกียร์ธรรมดาห้า speed มันก็จะทำความเร็วได้ดี อยากรู้ว่าเครื่อง VN Turbo อุ้ย มันแรงอย่างที่เขาว่าจริงหรือเปล่า แล้วสู่สภาพรถมือสองแล้วเนี่ย มันจะคงใช้งานได้ดีไหม เดี๋ยวไป test กัน ถนนเส้นเดิมครับที่เคยทดลอง ถนนชัยพฤกษ์เอ้ยไม่ใช่ ราชพฤกษ์ เอาละเข้าสู่พื้นที่การทดสอบ VN Turbo ลองเปลี่ยนอัตราเร่ง เปลี่ยนความเร็วของรถยนต์ feeling ในการขับมันจะ เร็วเร่งขึ้นได้ดั่งใจไหม กับแรงบิดพอๆกับเครื่อง สามพัน ทั้งหรอก เพราะว่าใช้เกียร์อัตราทดห้า speed เหมือนกัน แต่จังหวะที่มันจะเร่งอ่ะ คือปัญหาว่าเครื่อง VN Turbo เทอร์โบแปรผันตั้งแต่รอบต่ำๆ อยากรู้ว่ามันจะเร่งแซงขึ้นง่ายไหม อ่ะ สมมติแล้วกัน ตอนนี้เราขับอยู่ที่ เกียร์สี่ หนึ่งร้อย แล้วลองอัดไปถึง หนึ่งร้อยยี่สิบดิ แต่ใช้ความเร็วใช้ เวลากี่วิกับเกียร์สี่ โอเค ไป ร้อยสิบ ร้อยยี่ เดี๋ยวค่อยดูเฉลยแล้วกัน ว่ากี่วิ แต่ผมว่าแป๊บเดียว เมื่อกี้คิดว่าไม่ไม่น่าจะนานมาก นับเป็น สองวิสามวิน่าจะได้ คาดเดา รถมันต้องวิ่งอยู่ต้องอัตราเร่งก็ประมาณนี้แหละ ประมาณอย่าให้เกินสักสามวิอ่ะ เวลาเราแซงแล้วมันจะได้ดั่งใจ นี่เมื่อกี้ไม่ เชนเกียร์มาเกียร์สามยังไม่ทดเกียร์ แค่เหยียบเร่งเฉยๆดูว่าเทอร์โบมัน ทำงานดีไหม โอเค เดี๋ยวหาจังหวะจอดแล้วก็ให้ดูเทอร์โบแปรผันดีกว่า จริงๆเป็นคนที่ชอบขับรถ ชอบขับรถสูงๆรถคันสูงๆอ่ะกระบะอะไรก็ได้ที่มันสูงๆรถรถรถ Fortuner มิวเซเว่น มิวเอ็กซ์อะไรพวกเนี้ย พอมันสูงๆแล้ววิสัยทัศน์ในการมองเนี่ยมันจะไกล ชอบชอบอยู่แล้วเวลาเราขับมัน มันได้มองไกลๆแล้วรู้สึกว่ามันจะปลอดภัย อ่ะประคองก่อนนะลองใส่ที่เกียร์สามก่อน ไม่ได้ละอืดละ เอาใหม่นะลอง อืดละกระชากละรอบขึ้นอยู่ที่ สองพันห้า สองพันเจ็ด ความเร็วรถอยู่ที่ประมาณแปดสิบ เริ่มอืดละ ลองไปเกียร์สี่ แปดสิบอ่ะขึ้นไป เก้าสิบ หนึ่งร้อย ขอใหม่สักรอบเถอะ หาตำแหน่งรถโล่งๆหน่อย จะลองที่ความเร็ว แปดสิบ ปกติที่คนขับทั่วไปนะ เมื่อกี้พยายามเชนเกียร์ไป หา เกียร์สามแต่รอบเครื่องยนต์มันมันมัน มันเป็นตัวโหลดอะเลยทำให้ความเร็วรถ เร่งขึ้นไม่ได้ ขอเปลี่ยนใหม่อีกสักรอบหนึ่ง ตอนนี้ความเร็วรถของอยู่ที่ประมาณ แปดสิบ รอบเครื่องยนต์ที่ สองพัน ที่เกียร์สี่ ผมจะลองอัดเข้าไปดิ ว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ จะใช้ความเร็ว ใช้เวลากี่วิพร้อม สาม สี่ ไป หนึ่งร้อย ร้อยสิบ ร้อยยี่ ว้า เดี๋ยว ไปรอดูในคลิปแล้วกันว่าเวลา กี่วิ จากความเร็ว แปดสิบ ไปถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ ใช้เกียร์สี่ แล้วก็อัดขึ้นไปนะ อัดขึ้นไปลองดู ทางเรียบๆ ไม่ไม่มีเนิน จะใช้ เวลากี่วิ เดี๋ยวคงจะเห็นคำตอบกันแล้วล่ะ เอ้ย เดี๋ยวลงไปดู วี เอ็น Turbo กัน เปิดห้องเครื่องไว้ นี่คือเครื่องยนต์นะ หน้าของเครื่องยนต์ เอ่อ วี เอ็น Turbo จะอยู่บริเวณนี้ บริเวณนี้ แล้วมันจะมี มีอ่ากล่องปลั๊กไฟอ่ะ มีปลั๊กไฟ รุ่นนี้เป็นเทอร์โบแปรผันมันจะตอบสนองได้ดีเวลาที่เราเร่ง ก็ เอาในการมา test ระบบแล้วกัน test อัตราเร่งของเครื่องยนต์ว่ามันใช้งานได้ดีหรือเปล่าแล้วก็ถ้าเกิดว่ามันมีเสียงดังเวลาเราดูเนี่ย จะได้ยินเสียงดังเนี่ยก็อาจจะแกนเทอร์โบอาจจะหลวมแต่อย่างเงี้ยมันจะไม่มีได้ยินแค่เสียงคอมแอร์ตัด อันนี้หยุดแล้วไม่ทำงานนิ่งเลยไหมหน้าคอมแอร์ อ่าอันนี้เริ่มทำงานแล้ว ประมาณนี้ครับก็เอารถมารีวิวแล้วก็ test ไปด้วยว่าใช้งานได้ดีไหม โอเคเป็นเครื่อง สองจุดห้า ใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาก็แล้วกัน วันนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ